เมนูปลากระเบน ราดน้ำปลาทอดราดน้ำปลา การันตีความอร่อยได้ไหม อร่อยใช่ไหม
กรอบแล้วก็นุ่มๆ ให้พี่เต๋านั่ง
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาที่ ก้นอ่าวอ่าวอุดมนะครับ ซึ่ง เห็นในเพจโฆษณานะครับ ของเจ้าของร้านนะครับ เราก็ตามหานะครับ ซึ่งมาเจอแล้วนะครับ หากว่าใครมาไม่เจอนะครับ ให้จำไว้ว่าซอย 17 นะครับ ไม่ใช่ซอย 11 นะครับ เข้าซอย 17 มานะครับแล้วตรงมานะครับ จะมาเห็นที่จอดรถจะมาเห็นป้อมรปภอยู่นะครับ เพราะว่าหาไม่เจอก็โทรหาเจ้าของร้านได้เลยนะครับ ที่นี่นะครับจะเป็นเมนูเด็ดนะครับ ก็เป็น หมึกช็อตนะครับ หมึกช็อตทะเลสดนะครับ วันนี้ได้ พาครอบครัวนะครับ มาชิมดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ของทะเลก้นอ่าวนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ท่านผู้ชม หากว่ามีเวลานะครับ เข้ามาที่นี่ได้นะครับ ลงมาก้นอ่าวอ่าวอุดมนะครับ ถ้ามา แยกอ่าวนะครับ ที่เรา ผ่านมอเกษตรมานะครับ ถ้ามาจากฝั่งศรีราชานะครับ ถึงไฟแดงนะครับ ใต้สะพานให้เลี้ยวขวาตรงลงมาเลยนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวที่ไหนนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวที่ไหนนะครับ ลงมาแล้ว มาหาซอย 17 นะครับ เข้าซอย 17 มาเลยนะครับ เมนูแรกมาแล้วนะครับ อันนี้เรียกว่าปลาไอสาซาซิมินะครับ ต้องชิมนะครับ เป็นเมนูเด็ด อีกหนึ่งเมนูเช่นกันนะครับ หมึกตัวเป็นๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่แหละนะครับ เมนูเด็ดของร้านนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเป็นๆเลยนะครับหมึกช็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปชิมดูนะครับ โอ้โหว่ามีรสชาติยังไงนะครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบให้ตื่นเต้นเลย
นี่เป็น
เมนูที่เรารอคอยนะครับ ก็มาแล้วนะครับ
หมึกช็อต
หมึกช็อต นี่ อันนี้คือ 4 ตัว 4 ช็อตใช่ไหม
ใช่ นี่ไง ซีฟู้ดเป็นช็อตๆตรงนี้
ซีฟู้ดเป็นช็อตๆเลยนะครับ
สดเลย
สดจริง ๆนะครับท่านไหนอยากลองนะครับ มาได้เลยนะครับก้นอ่าวอ่าวอุดมซอย 17 นะครับ
เมนูที่รอคอย
เมนูเด็ดนะครับ
จับดีๆนะ
ก้นอ่าวอ่าวอุดมซอย 17 ของเรานะครับ ทดสอบทดสอบ
จับดีๆเด้อ
เข้าปากเลยครับ
โอ้โห ตัวละคำตัวละคำ
เป็นไง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สดปะ
ให้กินหมดก่อน
ไม่ต้องถามความสดตัวเป็น
เป็นไงจ๊ะ อร่อยเอา
การันตีนะครับว่าอร่อย หมึกช็อตนะครับเมนูเด็ดของที่นี่นะครับก้นอ่าวอ่าวอุดมซอย17ทดลองเลยนะครับ วันนี้นะครับเมนูที่รอคอยนะครับ
ปากมาใส่เลย
รอเมนูนี้นะครับมา2 ชั่วโมงนะมานั่งรอเนี่ย บอกเลยเด็ดมาก
แซ่บไหม
แซ่บมากๆเลย ช็อตละเท่าไหร่นะ ช็อตละ
9 บาท
99นะครับ
ช็อตละ 99 บาท
ช็อตละ99นะครับ คุ้มมากนะครับ ช็อตละ99 บาท
เอาเลย
มาลองได้เลยนะครับ
แม่
ช็อตเดียวไม่พอ ต้องต่ออีก1ช็อตนะครับ
เอาพร้อมกันกับพี่เต๋าเลยพ่อพร้อมกันกับพี่เต๋าเลย
รสชาติเป็นไงบ้างมันกรอบ กรอบกรุบๆเลยนะครับ นุ่มๆ
กรอบๆนุ่ม
กรอบๆนุ่มๆมันสดจริงนะมันไม่ได้คาวเลยนะ
อันนี้ครั้งแรกไหม
ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ
ครั้งแรกเลยป่ะที่กิน
ครั้งแรกเลย ได้ยินเคยได้ยินแต่เขาโปรโมทเขาโฆษณา99 บาทนะครับ สดๆเลยนะครับเห็นตัวเป็นๆเลยนะ
เออ คำเดียวจบ
ตัวละช็อตตัวละคำ คุ้มมาก
ๆแบ่งกันแบ่ง
หมดแล้วครับ4ช็อต
อือหือ
อีกหนึ่งตัวเหรอ
อร่อย อร่อยใช่ไหม
โอ้โห ใครมาเอาดมนะครับถ้าไม่มาซอย17มาร้านนี้นะครับไม่มาถือว่าพลาดเลยนะครับ ไม่มาถือว่าพลาดนะครับ มีเมนูอะไรบ้างที่สั่งมาแล้วจีจี้แนะนำหน่อย
ต้มยำทะเล มีกุ้งมีหมึก แล้วก็มี ปลาซาซิมิปลาไอสา
ดูจากเพจไหนนะ กินอะไรดีศรีราชา
ใช่นี่ปลาสดๆเลยปลาซาซิมิ
150ใช่ไหม ใช่บอกสิลูกร้านนี้ราคา 150บอกแล้วใช่ไหม
อ๋อ
150นะครับเป็นปลาสดๆเลยนะครับท่านผู้ชมตามกันมาได้เลยนะครับ ตามมาได้เลยถามว่าเรามาร้านนี้ถูกได้ไงนะครับ
แล้วก็มาตาม Google Map
หาเจอจากกินไรดีศรีราชานะครับที่เจ้าของร้านนั้นได้ลงไว้นะครับ เป็นร้าน ชุมชนบ้านเรานะครับมาสนับสนุนกันได้นะครับสนับสนุนกันได้เลยนะครับเป็นเศรษฐกิจชุมชนนะครับอยู่ติดทะเลเลยนะครับ
วิวดีมาก
วิวดีมากนะครับวิวดีมากนั่งชมทะเล เย็นๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับ ในช่อง YouTube ของนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับมีสถานที่ดีๆจะมาแนะนำอีกกันต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม